ท่านพ่อลี ธมฺมธโร ท่านเป็นพระป่ากรรมฐานศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จะแนะนำหลักในการนั่งสมาธิของท่านผู้ที่มาใหม่ ยังไม่เคยทำ พอให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ให้ตั้งใจว่าเรื่องราวอะไรทั้งหมด เราจะไม่เก็บมาคิดนึก จะนึกถึงแต่พุทธคุณอย่างเดียวคือ พุทโธ สอง ตั้งสติกำหนดนึกถึงลมหายใจเข้าว่าพุทออกว่าโธ หรือจะนึกพุทโธพุทโธอยู่ที่ใจอย่างเดียวก็ได้ สาม ทำจิตให้นิ่งแล้วทิ้งคำภาวนาพุทโธเสีย ให้สังเกตแต่ลมที่หายใจเข้าออกอย่างเดียว เหมือนกับเรายืนเฝ้าดูวัวของเราอยู่ที่หน้าประตูคอก ว่าวัวที่เดินเข้าไปและออกมานั้น มันเป็นวัวสีอะไร สีดำ แดง ขาว ด่าง วัวแก่หรือวัวหนุ่ม เป็นลูกวัวหรือวัวกลางๆ แต่อย่าไปเดินตามวัวเข้าไปด้วย เพราะมันจะเตะขาแข้งหักหรือขวิดตาย ให้ยืนดูอยู่ตรงหน้าประตูแห่งเดียว หมายความว่าให้จิตตั้งนิ่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเคลื่อนไหวไปกับลม ที่ว่าให้สังเกตลักษณะของวัวก็คือ ให้รู้จักสังเกตว่า ลมเข้าสั้นออกสั้นดี หรือลมเข้ายาวออกยาวดี ลมเข้ายาวออกสั้นดี หรือลมเข้าสั้นออกยาวดี ให้รู้ลักษณะของลมว่าอย่างไหนเป็นที่สบาย ก็ทำไปอย่างนั้นเรื่อยไป ต้องทำให้ได้อย่างนี้ทั้งสามเปราะ คือเปราะแรกภาวนาพุทโธพุทโธ ตั้งใจนึกด้วยสติหรือด้วยใจ เปราะที่สองให้สติอยู่กับลมเข้าพุท ลมออกโธ ไม่ลืมไม่เผลอ และเปราะที่สามจิตนิ่ง ทิ้งพุทโธเสีย สังเกตแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว เมื่อทำได้เช่นนี้ ใจของเราจะนิ่ง ลมก็นิ่ง เหมือนกับขันน้ำที่ลอยอยู่ในโอ่ง น้ำก็นิ่ง ขันก็นิ่ง เพราะไม่มีใครไปกด ไปเอียง ไปกระแทกมัน ขันนั้นก็จะลอยเฉยเป็นปกติอยู่บนพื้นน้ำ เหมือนกับเราขึ้นไปนั่งอยู่บนยอดเขาสูงๆ หรือขึ้นไปลอยอยู่เหนือเมฆ ใจของเราก็จะได้รับแต่ความสุขเยือกเย็น นี้ท่านเรียกว่าเป็นมหากุศล คือเป็นยอด แก่น หรือรากเหง้าของกุศลทั้งหลาย เมื่อดวงจิตของเราสงบ บุญต่างๆก็จะไหลเข้ามารวมอยู่ในดวงจิตของเรา คือความดี แล้วความดีในดวงจิตนั้นก็จะขยายตัวออกมาครอบทางกาย กายของเราก็จะหมดจากบาป ออกมาครอบทางวาจา ปากของเราก็จะหมดจากบาป ทางกายกรรมคือตาที่เราเคยสร้างบาปมา ทางหูที่เราเคยสร้างบาปมา และมือที่เราเคยสร้างบาปมา ความดีที่เกิดจากการภาวนานี้ มันจะขยายมาล้างตา มาชำระหู มาล้างมือ กายที่บาปด้วยสัมผัส บุญก็จะขยายมาล้าง ทีนี้ กาย วาจา ตา หู จมูก ปาก และส่วนอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายของเราก็จะเป็นของสะอาดหมดจด นี่คือยอดแก่นหรือรากเหง้าของกุศลทั้งหลาย สมาธิคือความสงบสบาย และความรู้สึกเป็นสุข ซึ่งทุกคนสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆ เพื่อดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข